กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาสปอยเรื่องการต่อสู้ระดับนิรันดร์ตอนที่ เก้า นะครับผม
Yeah, each day is a new day, never the same, so get through. You can do this, choose to stay, okay? Don't take your life.
พระเอกนั้นก็ได้ลองใช้พลังของเทพปีศาจเพื่อเข้าไปโจมตีปะทะกับประตูบานนี้ดูบ้าง และถึงแม้ว่ามันนั้นก็จะเป็นพลังที่รุนแรงแบบมากสุดๆ แต่ประตูนั้นมันก็ไม่ขยับเขยื้อน พระเอกก็พังประตูไม่ได้ และทันใดนั้นที่พวกของพระเอกนั้นก็สัมผัสได้เลยถึงบรรยากาศที่มันก็เปลี่ยนไปชวนหน้าขนลุกแบบสุดๆ และศิษย์พี่ซุนซวนนั้นก็ได้บอกไปว่าตรงนั้นมันก็มีประตูได้ซ่อนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะ ไปเทียนข้าวว่าเราก็ควรที่จะไปตรวจสอบกันจะดีหรือเปล่าล่ะ และเมื่อทั้งสองคนนั้นก็ได้เข้ามาดู และก็ได้ค้นพบเข้ากับสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันนั้นก็สุดจะใหญ่โต ต่อมาศิษย์พี่ก็ได้บอกไปว่าที่แห่งนี้ข้าก็เคยได้ยินข่าวลือเล่าขานเกี่ยวกับตัวมันด้วย ว่ามันก็เคยได้มีเซียนผู้แข็งแกร่งแต่เดินทางลงมายังณที่นี่ และมันก็มีเอาไว้เพื่อกักเก็บวิญญาณชั่วร้ายที่มีพลังมหาศาลอีกด้วย และทันใดนั้นเองที่ทั้งสองคนนะครับก็ได้ถูกจู่โจมเข้าไปจนได้ ซึ่งส่วนส่วนนางก็พูดไปว่าพวกเรานั้นก็กำลังเล่นอยู่กับอารยธรรมโบราณ เป็นความลับที่ไม่มีใครได้ถูกค้นพบมานาน และมันก็คงที่จะไม่ยอมให้พวกเราสามารถผ่านและออกไปจากที่นี่ง่ายๆแน่ และจากนั้นพระเอกนั้นเขาก็ได้ผลักให้ศิษย์พี่ส่วนออกไปให้พ้นทางเลยนั่นเอง เป็นเพราะว่าพระเอกนั้นก็ต้องการที่จะมารับการโจมตีแทนนางไปและเขาก็ถูกมันจู่โจมจนกระทั่งตัวของพระเอกนั้นก็หายใจไม่ออกเลยทีเดียว แต่ศิษย์พี่ก็ยังได้เข้ามาทำการช่วยเหลือเขาเอาไว้โดยการใช้เคล็ดวิชาดาบตัดไปที่กลุ่มหมอกควันพวกนี้ไปได้สำเร็จ และนางก็ยังได้ทำกับพระเอกไปด้วยอีกว่าเจ้าเด็กใหม่นี่เจ้าก็มีความคิดจะทำอะไรกันแน่ล่ะ จากนั้นนางก็ทำการออกคำสั่งไปต่อว่าตอนนี้พวกเรานั้นก็ไม่ควรที่จะมาสนใจเรื่องสมบัติที่ซ่อนอยู่ณที่นี่ แต่ว่าเรานั้นก็ควรที่จะมุ่งเน้นไปที่การเอาชีวิตเอาตัวรอดก่อนก็แล้วกัน และลำพังพวกเราเองนั้นก็คงที่จะไม่สามารถมาเอาชนะกลุ่มควันปีศาจพวกนี้ไปได้แน่ และจากนั้นนางก็ได้ตัดสินใจ ที่จะใช้พลังบางอย่างซึ่งมันก็เป็นไพ่ตายที่นางนั้นได้เก็บเอาไว้มันนะครับก็จะเป็นผนึกที่ปรมาจารย์ของนางได้มอบเอามาให้เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินซึ่งเมื่อได้ใช้มันออกมาผนึกมันก็จะหายไปทำให้นางก็อาจจะไม่สามารถควบคุมพลังที่มากล้นได้นางก็จึงได้ปรึกษาพระเอกก่อนพระเอกก็จึงได้ตอบกลับนางไปว่าเอาเลยศิษย์พี่ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ไม่ต้องสนใจข้าผู้นี้หรอกก็ทำมันไปได้เลยซึ่งนางก็ได้ทำการปลดผนึกไปจนได้ทำให้ระดับพลังของนางนะครับก็ได้เพิ่มพูนขึ้นมาแบบมากมหาศาลสุดๆและจากนั้นศิษย์พี่ส่วนนางก็ได้ใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีอยู่ในตอนนี้เข้าไปจัดการกับกลุ่มปีศาจลงได้สำเร็จก่อนที่นางก็จะทำการถล่มที่ทางเข้าประตูให้มันได้พังลงมาด้วยทำให้พวกเราปีศาจมันก็จะถูกฝังอยู่ณที่นี่แบบตลอดไปเลยทีเดียวซึ่งถึงแม้ว่าการลงมาในครั้งนี้พวกของพระเอกนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับของขวัญอะไรกลับไปเลยนอกจากความทรงจำของบรรพบุรุษประจำตระกูลของพระเอกแต่ทว่าพระเอกนั้นก็ยังไม่ลืมที่จะกล่าวขอบคุณศิษย์พี่ซุนซวนและเขานั้นก็ติดหนี้บุญคุณของนางอยู่พระเอกก็คิดเลยว่าจะต้องหาทางมาตอบแทนบุญคุณนางไปให้มันจงได้สักวันหนึ่งและจากนั้นเช้าวันต่อมาพระเอกของเรานั้นเขาก็ได้ตื่นขึ้นที่บนเรือลำหนึ่งและพระเอกก็พบว่าศิษย์พี่ซุนซวนนั้นก็ได้เข้ามานอนกอดกับตัวพระเอกไปอยู่พร้อมกับนางก็ได้พูดด้วยนะครับว่าข้าก็อยากกินมันให้จนหมดสิ้นและนอกจากนั้นนางก็ยังได้เข้ามากัดไปที่นิ้วมือของพระเอกเพราะดันคิดไปว่ามันเป็นของกินและจากนั้นพระเอกก็จึงได้คิดในใจขึ้นมาว่านางเนี่ยนะก็คือผู้ที่แข็งแกร่งแถมก็ยังมีระดับพลังที่อยู่ในขั้นจักรพรรดิอีกด้วยและไม่ว่าจะดูยังไงมันก็ไม่เหมือนคนที่แข็งแกร่งเลยศิษย์พี่ของข้าก็ดูเหมือนคนที่บ้องแบ้วซะจริงๆและต่อมานะครับพระเอกนั้นเขาก็มีเรื่องหนึ่งที่ก็ได้สงสัยมาเป็นเวลานานเนื่องจากศิษย์พี่ซุนซวนนั้นก็เป็นคนที่ปลอมตัวเก่งพระเอกนั้นก็จึงเกิดความสงสัยว่าใบหน้าของนางในตอนนี้นั้นมันก็เป็นของจริงด้วยหรือไม่หรือว่านางก็ใส่หน้ากากปลอมแปลงหน้าตาอยู่และพระเอกก็จึงได้ลองเข้าไปเช็คแล้วก็ดึงดู จนทำให้เขาได้ค้นพบความจริงไปว่านี่มันก็คือหน้าที่แท้จริงของนางและจากนั้นศิษย์พี่ส่วนนางเนี่ยนะครับก็ได้ตื่นขึ้นมาแบบพอดีและก็ได้คิดไปว่าพระเอกนั้นก็อาจที่จะอยากเข้ามาลวนลามนางและกำลังแตะอ่างนางไปอยู่แน่ๆต่อมาพระเอกเขาก็ได้บอกกับนางไปว่าเปล่าเลยศิษย์พี่ข้านะก็แค่อยากที่จะดูนางก็จึงได้ถามกลับไปด้วยความเขินอายเป็นอย่างมากว่าเจ้านั้นก็อยากที่จะมาดูอะไรในตัวข้างั้นหรอทำให้พระเอกนั้นก็พยายามที่จะตอบกลับนางไปว่าเปล่าเลยนะศิษย์พี่ข้าเนี่ยก็ไม่ใช่คนแบบที่ท่านคิดไปสักหน่อยหนึ่งและในขณะที่พระเอกนั้นก็กำลังโดนนางเหยียบแล้วก็ลงโทษไปอยู่นั้นแต่ทว่ามันก็กลับได้มีเรือของชาวบ้านและก็เป็นชาวประมงได้ขับผ่านมาทางนี้แบบพอดีและทำให้เขานั้นก็จึงคิดว่าทั้งสองคนก็น่าที่จะเป็นคู่รักกันแน่ๆแถมก็กำลังหยอกล้อเล่นกันไปอยู่อีกด้วยทำให้ชาวประมงก็ได้บอกไปนะครับผมว่าข้าก็ต้องขอโทษทีที่มาขัดจังหวะแต่ว่าตัวข้าเนี่ยนะก็ไม่เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยล่ะและจากนั้นฉากต่อมาพระเอกเขาก็ได้ถามไปว่าท่านนะก็เป็นคนที่ได้ช่วยชีวิตของข้าให้ออกมาจากถ้ำบ้านนั่นแบบนั้นใช่หรือไม่ล่ะและนางก็ตอบกลับว่าเจ้าคิดเช่นไรล่ะข้านะก็เป็นศิษย์พี่ที่ยอดเยี่ยมมากเลยใช่หรือเปล่าและถึงเจ้าจะดีใจที่ได้มีศิษย์พี่แบบข้าแต่ข้าก็คงจะต้องขอบอกไปตามตรงด้วยเช่นกันว่าจากนี้เป็นต้นไปนะไปเทียนเจ้านั้นก็จะต้องออกเดินทางไปแบบเพียงลำพังคนเดียวซะแล้วล่ะข้านั้นก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปพร้อมกับเจ้าได้อีกต่อไปเป็นเพราะว่าเมื่อคืนนี้ข้าเนี่ยก็ได้ทำการถอดผนึกที่ท่านอาจารย์ได้ใส่ลงมาในกายข้าทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะและนั่นมันก็อาจที่จะทำให้ตัวข้านั้นได้หันมาทำร้ายเจ้าได้แบบทุกเมื่อยังไงล่ะและมันก็น่าจะเป็นการดีมากกว่าถ้าหากพวกเราได้เลือกมาแยกทางกันตรงนี้และพระเอกนั้นก็จึงได้บอกกับนางไปว่าตัวเขานั้นก็จะต้องออกเดินทางไปณที่เมืองสายลมตามคำที่ปู่ของเขานั้นก็เคยได้บอกไว้แต่ทว่าพระเอกนั้นก็จะไม่ขอลืมหนี้บุญคุณในครั้งนี้เป็นอันขาดซึ่งส่วนส่วนเองนั้นก็พูดไปว่าเจ้าก็จงตั้งการ์ดขึ้นมาให้มั่นเป็นเพราะว่าหนทางด้านหน้ามันก็จะเต็มไปด้วยอุปสรรคและเจ้าก็คงที่จะไม่มี นางฟ้าเช่นข้าที่ใจดีเหมือนข้าคนนี้ได้คอยมาช่วยเหลือตัวเจ้าอีกต่อไปด้วยและพระเอกนั้นก็ตอบกลับไปว่าจริงๆแล้วจิตใจของตัวข้าเองมันก็มีระดับความแข็งแกร่งที่สูงมากสุดๆและก็อยู่ในขั้นจักรพรรดิอีกด้วยนั่นนะและส่วนส่วนนางก็บอกไปว่าถ้าครั้งหน้าเจ้าได้เจอหลุมอยู่ตรงหน้าแล้วล่ะก็ก็จงออกนำทางข้าไปได้เลยข้าจะไม่เป็นผู้นำเด็ดขาดและจากนั้นนางเนี่ยนะครับก็ทำการใส่หน้ากากเพื่อปลอมตัวไปอีกครั้งหนึ่งและก็กล่าวอวยพรให้พระเอกของเรานั้นโชคดีจนกว่าที่พวกเรานั้นก็จะได้พบกันใหม่อีกครั้งและเมื่อนางก็ได้จากพระเอกไปแล้วแต่ทว่าพระเอกนั้นเขาก็ได้นึกขึ้นมาได้ว่าตนเองนั้นก็พายเรือไม่เป็นและตกดึกของวันนั้นมันก็เรียกได้เลยว่าพระเอกนั้นก็ยังคงไปไหนไม่ได้ไกลและจากนั้นมันก็ได้มีเรือของพวกชาวบ้านที่ก็กำลังรีบหนีและก็พูดไปด้วยอีกว่าไอ้เจ้าพวกราชวงศ์เมฆาถล่มฟ้ามันก็ได้มาอยู่ณที่นี่ด้วยทำให้พระเอกของเรานั้นก็ถึงกับต้องงงว่ากลุ่มคนพวกนี้นั้นก็เป็นใครกันแน่
There's no blame in this game of pain. We just wanna feel okay, feel the hurt, erase a new
และก็จบไปก่อนนะครับผมคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบและคลิปนี้นะครับผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Granted, this whole universe dead, but you on this planet. I know life can feel like it's hard to manage, but this life is a gift, like a tree was planted. And this world needs you and I need you too, so please push through, do what you need.